ท่านผู้ชมครับ วันนี้มาเก็บขิงแห้ง ไปตลาดครับ นี่คือเง่าขิงแห้งครับผม เป็นไม้ตระกูล ข่านะ ครับ มีลักษณะพิเศษเลยครับท่านผู้ชม อืม โอ้โหครับท่านผู้ชมขณะที่เก็บขิงแห้งไปเนี่ย มีเพลงฟังไปด้วยครับ เพลงลูกทุ่งนี้เป็นสุดยอดของการสอนคนเลยนะครับท่านผู้ชม เออใช่เงาเขานะครับเนี่ยเงาขิงแห้งครับ สรรพคุณของเขาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม แก้ ภูมิแพ้นะครับ สังเกตจากชื่อของเขานี่ก็คือ คำว่าขิงแห้ง ครับ จะมีรากเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตัดออกเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเป็นเง่านะครับของเขา เอาไปประกอบอาหารได้ครับเป็นส่วนประกอบอาหาร แล้วก็จะทำให้ ระบบ ภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นเลยนะครับ ขอแนะนำครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูความเรียบร้อยว่าเรามาเตรียมวันนี้แล้ว เราจะได้อะไรต่อนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เยอะเลย ได้แล้ว เราจะอยู่บรรยากาศแบบนี้นะครับ ใบไม้กำลังจะร่วงใบผลิใบก็มีแล้วครับ แล้วเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เกิดขึ้นนะครับ ขิงแห้ง ครับท่านผู้ชม ย้ายย้ายที่ทำการครับ ขนย้ายลงมาจากบนเนินเขาโน่นนะครับข้างหลัง แล้วก็เข้ามาในร่ม ในช่วงบ่ายๆอย่างนี้ครับ ขณะที่เรานำ ขิงแห้งมาตัดราก เราจะพบว่ารากเขาก็มีขนาดใหญ่ กลิ่นหอมอ่อนๆนะกลิ่นเขาจะไม่ฉุนเหมือน กลิ่นข่ากลิ่นอะไรนี่ครับไม่แรงนะครับกลิ่นไม่แรง นี่กลิ่นหอมอ่อนๆก็เลยว่าได้คิดว่าเอ๊ะ เราจะ เราปลูกผักกวางตุ้งผัก บุ้งจีน ถั่วฝักยาวอะไรหลายๆอย่างที่เป็นผัก นะครับที่อายุสั้น ก็เลยจะมาลองไม่ใช่ลองแล้วครับจะทำจริง จะหมักรากของขิงแห้ง เป็น สมุนไพรไล่แมลง ผักเหล่านี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ขิงแห้งที่เราเตรียมไว้เมื่อวาน จำนวนหนึ่งนะครับบวกกับ ขมิ้นชัน ถูกบรรจุในถุงแบบนี้ จะนำไป ส่ง ที่รถประจำทางนะครับ เพื่อที่จะส่งไปเมืองจันทน์นะครับ เปิดตลาดลองดูครับท่านผู้ชม <laughs> ทำทุกอย่างเลยล่ะครับ มาดูว่าการตอบรับ ที่จันทร์จะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อไปครับ <laughs> ได้ประมาณนี้ครับ กำลังกายที่มี ตรงนี้จะเป็นปากทางเข้าซอย <laughs> ที่ ขิงแห้งเดินทางออกมาครับ ซึ่งการที่ออกมายืนปากซอยเนี่ย นานมากแล้วครับไม่ได้ออกมาเลย ไม่หมายว่ามายืนรอรถนะครับ ด้านโน้นจะเป็นทางที่ไปบ้านแหลม นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นทางที่จะเข้าไป ทับไซหรือว่าโป่งน้ำร้อนโน่นเลยครับ ทิวเขาสอยดาวก็ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิม ขิงแห้งก็ถูกบรรจุ มาตั้งไว้ริมถนนเช่นนี้ครับ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยรถไม่มีวิ่งเลย นะครับหกสองหกสามหกสี่หกห้า มาวิ่งปลายหกห้านิดนึงครับ แล้วนี่ก็เป็นปีใหม่แล้วปีหกหก ทราบว่ามีรถวิ่งสองรอบครับ ซึ่งเดิมทีนี่จะเป็นการ ลำบากมากเลยรอรถไม่มีรถเลย นะครับ สำหรับเรานะ <laughs> แต่ตอนนี้มีรถวิ่งแล้วแล้วก็ได้ขนของอย่างที่ว่า รอรถอยู่ครับท่านผู้ชม สามปีสี่ปีเพิ่งออกมารอรถอย่างนี้ อืม ภาพที่เคยเห็นก็จะได้เห็นครับ ก็เป็นภาพของรถ เอ่อพี่น้องชาวบ้านต่างบ้านเรา นะครับ ไปเก็บลำไยกัน นะครับ ก็จะมีรถ นักเรียนนะครับ เป็นปิกอัพเป็นรถหลายๆอย่างครับมอเตอร์ไซค์ด้วย สัญจรกันไปเชกเช่นนี้ เป็นวัฏจักร เหมือนเดิมแล้วครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีที่จะมี นักเรียน มีการเดินทางสัญจร การไหลเวียนของเงินอย่างที่ว่านะครับ ก็ขอให้เป็นอย่างนี้ อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บ มาอีกเลยนะครับ รถ โดยสารที่จะมานี่จะเป็น กระบะสีขาวครับ เที่ยวที่ เจ็ดโมงครึ่งครับ ก็จะมาถึงที่นี่ นัดหมายกันไว้แล้วครับ สมัยนี้ก็ สะดวกไม่เหมือนเก่านะ สมัยก่อนนี่จะไม่มีลงไม่มีไลน์โทรศัพท์ก็ยาก แต่ตอนนี้ติดต่อกันทางไลน์ได้ครับว่าอ้าวมารถมากี่โมง ก็จะได้รับแจ้งว่ามากี่โมงกี่โมงเราก็เตรียมของมารอไว้ได้เลย ไม่ต้องคลาดกันมากนักนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม คันสีขาวๆนี่แหละครับ จอดแล้วมีผู้โดยสารกี่คนเนาะ <laughs> อ้าวลุงชุนลุงชุน ครับ โอ้ยมีคันเดียวเลย
เออไปแล้วคันนึงสองคัน
ครับ
ไปด้วยเปล่าเนี่ย
วันพรุ่งนี้
เออ
พรุ่งนี้
นี้จะไป
พรุ่งนี้จะไปอำเภอไปประชุมกับเขา ลุงชุนจะเป็นผู้
ไปลงที่เดิม
ขนส่งให้เราลงที่เดิมครับ รถเบอร์นี้เลย ครับ
ตอนนี้ให้โลเท่าไหร่พี่ ให้โลเท่าไหร่
ไปแล้วครับ <laughs> ทั้งคัน มีน้อง น้องขิงแห้ง โดยสารไปคนเดียวครับ <laughs> เก็บเท่ากับ คนหนึ่งคนเลยนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นการเดินทางของ น้องขิงแห้งครับ แล้วเราก็จะต้องเข้าซอย ขอบคุณสำหรับการติดตามชม วิถีของตาหวังด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณและสวัสดีครับ